อยู่ บ้าน
อ๋อโอเคไหนกันคะจะไปไหนคะ ป้า จะไปไหนกันนะคะเนี่ย
ไปซื้อกาแฟ
ไปร้านกาแฟนะคะใช่ไหม
รูด
เดี๋ยวเส้นเสิงสางหนองกี่นะคะลูก ใช่ไหม จอดข้างหมอใส่นี่นะคะ ดูป้าป้ามาซื้อกาแฟค่ะ เจ้าหญิงไปถ่ายรูปตรงหน้าป้ายก่อนหรอก ไปเร็ว เดินไปค่ะ นู่น นี่นะคะ โอ้โห เจ้าหญิง เจ้าหญิงอย่าเดินสายตูดร้านอยู่บ้าน
แม่คะ
ไม่อยู่บ้านลูก
แม่ขออ่าน
อ่านว่าอะไร
ร้านอยู่ บ้าน
อ๋อโอเคไป
บ้าน
โอเคค่ะไป ว้าว ร้านน่ารักมากเลย
ยังไงผมว่าคนทั้งหมดตัวเลย
นี่แหละที่แม่อยากได้ไปเร็วป้าจะกินกาแฟ
ซื้อกลับไปกินได้นะ
ซื้อไปเรียนซื้อไปกินไหนคะ
กิน KFC
ไปกิน KFC เหรอ
ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปก็หมด แบบนี้ เดินไปใต้
ว้าวบรรยากาศดีมากนะคะ อ๋อจังมิกกี้เมาส์
เด็กหญิง เด็กหญิงค่ะ
มีข้างในด้วยนะคะ ว้าวน่ารักมากเลย หนูเดินไปดูข้างในสิคะ มีน้ำให้กินด้วยเนี่ยหนูน้ำ เอาไหมตักให้มาม่ากินหน่อย เนี่ยนะใช่ค่ะ อะไรคะ
ก็ได้
อันใหญ่ก็ได้ค่ะ ใช่ค่ะสองมือลูก Thank you so much ขอบคุณมากค่ะเอาไปดูสิไม่ต้องคริสต์มาสด้วยลูก ว้าวดูนี่ แต่งร้านได้สวยมากเลย
แม่คะมันจะซื้อตรงนี้
ค่ะ อะไรนะคะ นี่มาคริสต์มาสเร็ว มาเยอะเร็ว ว้าว beautiful มาทางนี้มา หนูไปตรงนู้นเร็วนี่หนูมีกระจกด้วยมานี่เร็วมาถ่ายกับมาม่า โอเค
แม่ขอกระจกเลยนะ
ค่ะ ว้าว ทางนี้มีมันม่วงด้วย ว้าวมีขนมเค้กด้วยนะลิงลิง มาดูตรงนี้เลย ว้า จังขา จังมาดูนี่ลูก จังขาเร็ว มาดูส้มเลย เฮ้ยอย่าเก็บนะ <laughs> ของพี่เขาอ่ะเดินไปดิเดินไป ว้าวสวยมากเลย มีสวนผักด้วยนะลูกหนุนดูสิ สวยมากเลยหนูมีผักชีด้วยลูก จังขา โอ้ยมีผักเคลด้วย จังดู นี่มีผักเคลสีม่วงด้วย ว้าว หนู อะไรคะ
นะคะ
นางฟ้าเหรอขอพรสิ ขอพรว่ายังไงดี ฮะขอพรว่ายังไงดี
นางฟ้าหรือนะ
จริงหรือเปล่า
เนี่ย
ว้าว
แต่ตอนมืดๆมันจะพ่นน้ำออก
จริงหรือเปล่า
แต่ตอนมันน้ำ มันก็กลาย
นี่มีผักเคลด้วย ว้าว นี่ สวยมากเลย จ้างดู น่ารักไหม กินไหม กินไหมล่ะ ไหนบอกกินผักสีเขียว
เดี๋ยวแค่
ทำไมอ่ะ
นี้หน่อยคุณค่ะ
เอ้ยนี่มาดูมะเขือเทศไปดูตรงนู้นเร็วหนูพาป้าไปดูมะเขือเทศเร็ว นี่บอกป้าดูมะเขือเทศแล้ว
ไหน
นี่มะเขือเทศ
ก็ลูกนึงได้นะ
ไหน ลูกมะเขือเทศเหรอ มีลูกมะเขือเทศเหรอคะ ว้าว ลูกใหญ่มากจังดู
เลย
นี่ลูกใหญ่มาก นี่เดี๋ยวแม่ถ่ายให้ดูตรงนี้ เฮ้ย
ใหญ่มากเลย
นี่ไปจับดูดิจับดูซิเท่ามือลูกไหมคะ ว้าว
ไม่ใช่
ไม่เท่าเหรอไปดูผักโอ้ผักสลัด เรดคอร์สเหรอ ว้าว นั่งนั่งสิแม่ถ่ายให้ ว้าวสวยมาก สวยมาก
ลูกมันต้นนี้
ทำไมคะ
ลูกมันสีส้มๆเมื่อกี้
เฮ้ยมันแดงแล้วเหรอไหนดูสิ ไหนชี้ให้ดูสิ ทำไมอ่ะมันแดงแล้วเหรอ
นี่ไง ต้มนี้ต้ม
เฮ้ย มันแดงแล้วเหรอ
ก็เป็นแดงแล้วอ่ะ
โอเค
เห็น
หนูเห็นเลยเหรอ
เด็ก
จริงเหรอ โอ้ดูเขาปลูกผักสลัดเยอะเลยนะ ดูนี่ดูผักสลัดนะ ดู ว้าว อะไรนะคะ
แต่ว่ากินไม่ได้ของเขา
กินได้ไหม
กินไม่ได้
baby cos เหรอปะใช่ไหม ใช่ไหมลูก ว้าวต้นอะไรคะ ต้นอะไรคะ โอ้โหสวยไหมลูก
ลูกเด็กหญิงนะ ที่ นี่เด็กหญิงน้ำใจ
อ๋อเหรอคะ
เป็นจะต้องตรงนี้หนูนะ
เหรอคะ
เออ
จริงเหรอคะ
เรียกว่า
อ๋อเด็กหญิงน่ารักเลยเหรอคะ เป็นเพื่อนกันเหรอคะ เป็นเพื่อนกันเหรอคะลูก หืม
ค่อนข้างจะ แต่ว่าแบบนี้ตายอ่ะ
เหรอสวยมากเลย โอ้สวยไหมคะ บรรยากาศดีเลยใช่ไหมอากาศเย็นๆว้าว ไปทางไหนไหมคะ
มันกระจกมีลาวาอ่ะ
ไหนดูสิเห็นแน่ๆไหม ฮัลโหล เอาหนูก้มคุยก่อน คุยก่อนที่มาม่าจะถ่ายรูปเฮ้ย
เอากระตกกระตก อ๋อ ถ้าเราเห็น เราไม่มีนี่ไงลูกตาฟ้าอีกคนนึงได้นะแม่
นางฟ้าอะไรคะ นางฟ้าชื่ออะไรถามสิคะไปดูสิ
ไม่เอาไม่อยากทำ มันเห็นดอกไม้ที่ค่ะ
ออกมาเห็นพึ่ง
นี่ค่ะ
หาลูก ทำไมคะ
แต่ไม่หาแม่ค่ะ
โอเค
ดอกไม้สีขาว
เออมันมีอะไรบ้าง
นี่ไง
นี่จะมีเป็ดด้วยมาดูพี่เป็ดเดี๋ยว
เห็นมีแม่ด้วยนะ
อะไรนะคะ
เห็นแม่ด้วยนะ
แมวอยู่ตรงไหนคะ แล้วพี่เป็ดเนี่ยเหรอคะ
เด็ก จากต้นไม้อะไรที่
ทำไมอะคะ เฮ้ยทำไมเด็กคนนี้มีผมเป็นแบบนี้ เฮ้ยทำไมผมเขาเป็นดอกไม้อะคะ
แม่ค่ะดูผมพอดีโคตรใหญ่เลยอ่ะ
จริงเหรอ ไปยืนอยู่ข้างหลังเขาสิแม่จะเห็นลูกไหมคะ เฮ้ย หัวใหญ่เหมือนกันหรือเปล่าคะ ว้าว หัวใหญ่ไม่เท่าหรอก
พ่อหัวใหญ่
เท่าไหร่คะ
หัวใหญ่ดูข้างนี้
หรอ
หัวใหญ่
จริงหรือเปล่า อ๋อ ว้าว ฮะ
น่ารัก
แมวน่ารักเหรอ แมวน่ารักเลยเหรอลูก หืม ป๊าป๊ายืนให้กำลังใจลูก <laughs> เหรอ
นี่คือพ่อนี่คือแม่
ตัวมันใหญ่ไหม
นี่
ตัวมันเล็กมากเลยใช่ไหมคะ
ลูกเนื้อแหละเหมือนพ่อไงล่ะ
จริงหรือเปล่า
นี่ ดูแม่ด้วยนะแม่นะ
อืม ว้าว
จานข้างพ่อใช่ปะ
ไปนอนข้างพ่อเธอเลยเหรอ
นี่ไงเราอยากให้เหมือนกันเลย
ว้า จริงหรือเปล่า
ตัวนี้ มาข้างแม่
เฮ้ย ทำหน้าแมวเหรอ เฮ้ย
แม่ทำแบบนี้
ทำยังไง เฮ้ย ไปยืนนู่น ว้าว
ดูพ่อสิพ่อดู เอาแม่
ทำไมคะ สวยไหมดอกไม้สวยมากนะ อันนี้พี่เป็ดนะคะ ว้าว หนูจะขยับของพี่เขาสิลูก ว้าว อะไรนะคะ สวยไหม ว้าว
น้อย
ตรงไหนคะ ว้าวเขาเรียกดอกกระดุม เขาเรียกดอกกระดุมค่ะ ชอบพี่แมวเหรอลูก
พ่อนอนอยู่ โอ้ย
ว้าว เราอยู่ที่ไหนคะ เราอยู่ที่ไหนคะลูก
พัทยา
ไม่ <laughs> ฟ้าขาเราอยู่ที่ไหนคะ ร้านกาแฟอยู่บ้าน ใช่ค่ะ ว้าว น่ารักไหมคะ
ขอไปดูแดดเดียวกันนะคะ
ค่ะ
เมื่อเย็บตาย
ชอบพี่แมวเหรอคะ อะไรคะทำอะไรคะ ทำอะไรคะ นี่เราอยู่ที่ไหนคะ บอกพี่ก่อน
พัทยาค่ะ
ไม่ใช่ เราอยู่ที่ร้านอยู่บ้านนะคะป๊าป๊ามากินกาแฟค่ะ
ไม่ใช่นี่พัทยา
บรรยากาศดีมาก
พัทยาค่ะ
<laughs> นี่
นี่คือพัทยาค่ะ
เราก็จะมีลิงก่อกวนอยู่ตรงนี้หนึ่งตัว ไปถ่ายตรงนู้น มันร้อนอะไรลูก
แดดร้อน
แดดร้อน ว้าว
นี่ของใครอะ
ทำไมผมเธอสวยจังเลย ฮะ ทำไมผมเธอสวยจังเลย ฮะ
ทำไมจะสวยกว่าหนูอีก
ทำไมสวยกับลูกอีกเหรอ
ได้
ว้าว นี่นะคะ ร้านอยู่บ้าน เส้นหนองกี่เสิงสางนะคะ อยู่บ้านค่ะ
ไอ้ที่นี้ แล้วก็
จะไปไหนคะลูก
จะไปกินข้าวมันไก่
กินข้าวมันไก่ที่ไหนคะ อ๋อโอเค ไปนี่นะคะ ร้านอยู่บ้านพบกัน EP หน้าค่ะ ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์
กดแชร์ กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
แชร์ ให้เนเน่ด้วยนะคะ